ไปเลยครับ
เรื่องดีพี่อ๊อฟค่ะวันนี้ได้เรื่องดีบวงสรวงแล้ว
ใช่ครับถึงเวลาบวงสรวงแล้วฤกษ์งามยามดี ก็ เป็นใจอยู่ครับตอนนั้นก็ลุ้นอยู่ไหว้ไปก็ลุ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็โอเคครับเดี๋ยวมีแดดบ้างร่มบ้างก็ถือว่าดีกว่าฝนตก
วันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันโอ้โหล้อมรอบเลย
ใช่ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับผมเราก็รอคอยวันนี้มานานเหมือนกันก็มากันแบบว่าหนาครั่งมาก หนาครั่งหนา
หนาคลั่งคืออะไรพี่
หนาแน่น
หนาคลั่ง คลั่ง
หนาแน่นหนาแน่น
เขากำกับซอมบี้มาเยอะเกินอ่ะ
ผสม ผสม
ผสมกันมาเลย หนาแน่นหนาแน่น
ชอบชอบอันนี้
โอเคครับพี่
ผสมผสมผสมหน่อย
อย่างเรื่องนี้ค่ะอยากรู้หลายๆคนอยากรู้ว่าตัวนักแสดงเนี่ยทำไมถึงต้องแบบคู่ทั้งสองคู่เลย
อ๋อก็อย่างที่ทุกคนทราบครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนาะจริงๆเราทำเป็นนิยายมาก่อนหมายถึงว่านิยายเนี่ยก็เขียนมา สองคนนี้แล้วผมก็เป็นคนคิดบทเองแล้วก็ให้ผู้เขียนคนนี้ครับแล้วก็พอพัฒนา บทมาเนี่ยก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับเราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควรเพราะว่าเราก็ฟัง feedback จากคนอ่านนิยายด้วยแล้วก็ เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าถ้าเราทำเป็นซีรีส์เนี่ยเราแต่งเติมอะไรได้บ้างปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วเราก็ ทำออกมาโดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงครับบุคลิกตัวละครหลายตัวเหมือนกันก็เลยได้ cast มาเป็นตัวซีนุนิวของอ้อมด้วยก็ ถือว่า ลงตัว
แบบอันนี้ก็คือเป็นเสริมใช่ไหมคะหมายถึงว่าตอนแรกเขียนมาแล้วแล้วก็มีเพิ่มเข้ามา
จริงๆจริงๆในนิยายมี character เขาอยู่ครับแต่ว่าพอมันเป็นบทซีรีส์เนี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียน บทซีรีส์นะครับแล้วเราก็เห็นถึงหลายๆอย่างคือจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละครสองตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันบางตัวก็ อาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีใน ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราพยายามที่จะทำให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับบางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ย มันอาจจะต้องโดนตัดหรือว่ามันอาจจะ ไม่เหมาะสมสำหรับการทำซีรีส์แล้วก็เปลี่ยน คือสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมาแต่ว่าในซีรีส์ก็มาเขาเรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสนุกกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนแล้วก็คาดเดาอะไรได้
เรียกว่ากลมกล่อม
ใช่คิดส่วนตัวนะคิดว่ากลมกล่อมกว่าในนิยาย แต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ยตอนนี้เราทำเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันเนี้ยคือเหมาะสมกับการทำซีรีส์ที่สุดแล้ว
เรื่องนี้จะเป็นในแนวไหนคะโรแมนติกดราม่าหรือว่าอะไร
โอ้โหผมว่า ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับค่อนข้างครบรสมากแต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดราม่า ก็มี แอคชั่นมีอะไรผสมเยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เรื่องสถานที่ดีกว่าข้ามฟ้าเขาต้องมีข้ามไปนอกประเทศบ้าง
ใช่ก็เป็น ทีมโปรก็ทำการบ้านกันหนักมากครับก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนแล้ว ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกันว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่นั่นเพื่อความแบบสมจริงด้วยความสวยงามด้วยอะไรครับ
เพราะวันก่อนนักแสดงบอกเตรียมพร้อมแล้วนะเก็บกระเป๋าแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่ต่างประเทศ
เห็นแล้วเห็นซีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าเราควรจะ
นี่ รอแหละ
ไปถ่ายทำที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงครับทำการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่ ในเรื่องเนี้ยในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้ เราเลยจำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือส่งชื่อข้ามฟ้าไปถ่ายทำมาก
เราทุ่มอยู่นะพี่อ๊อฟ
ทุ่มครับเพราะว่า ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ของค่ายเราจริงๆแล้วก็ เราก็อยากให้มันเข้าถึงไม่ใช่แค่คนไทยครับอยากให้ถึงทั่วโลกเท่าที่เป็นไปได้เราอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุด
ด้านนักแสดงบ้างค่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พูดเรื่องใครก่อนนะ
ครับพร้อมพร้อม พร้อมแล้ว แต่ว่า
พร้อมกดดันแล้ว ไม่แต่พร้อมครับพร้อม
เพราะเกือบสำหรับผมก็พร้อมเกือบร้อยแล้วกัน เพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ต คนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับ
แล้วพี่เจียค่ะพร้อมไหมคะ
ครับผมก็ 98 แล้วกัน
เออ
อีก 2% อยู่ไหน
รอ ผมจะอยู่ที่คอนเสิร์ตทำได้ที่คอนเสิร์ต
อีก 2% 2%ขึ้นคอนเสิร์ตอยู่เหมือนกัน ไปนั่งดูคอนเสิร์ตอยู่ครับ
สองคนค่ะ
ครับผม
โอ้ก็จริงๆแล้วความพร้อมเราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วด้วย จริงๆอ่ะคล้ายๆพี่ซีเลยมันจะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่เราไม่พร้อม แต่ว่ามันก็จะตาม
มันจะลดลงไหม
มันต้องเพิ่มขึ้นมันต้องเพิ่มขึ้นหมายถึงความพร้อมเพิ่มขึ้นนะ ก็อาจจะเป็น เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้คือความกดดันเล็กๆที่พี่ออฟบอกว่านี่คือซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เราจะต้องเป็น production ที่จะต้องทำให้มันแบบว่าสมชื่อ ความว่าฟอร์มยักษ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเหมือนกันเราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีตอนเนี้ยเราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเพิ่มความพร้อมไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีครับผมก็เตรียมพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดครับ
ครับผมก็ ประมาณพี่ซีแล้วก็พี่ซีเลยนะครับก็ประมาณ 98%
98เหมือนกันเหรอ
เพิ่มมาเท่าไหร่หนึ่ง
ไม่
เอาเป๊ะๆเลยเหรอ
เอาให้อยู่สถานการณ์ ก็อีก2%ก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมาครับผมเพราะว่าเวิร์กช็อปก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับรู้สึกว่า มันค่อยเรียนรู้ที่เราเรียนรู้
เรื่อยๆครับ
แล้วก็ค่ะลูก
ครับผมก็ พร้อมครับแล้วก็จะแบบพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับเพราะก็เป็นเรื่องที่แบบมีความยากของค่ายก็เลยตั้งใจ
เริ่มกดดันตัวนี้จากความยากของเรา
คำว่าฟอร์มใหญ่ ยืด
อ่ะโทมัสลูก
ครับก็สำหรับผมครับก็รู้สึกว่าก็มีความพร้อมแล้วก็เหมือน ก็จะพยายามให้มีความที่สุดแล้วก็ ที่ทุกคนเลยครับเพราะว่าความเป็นอะไรหน้าใหม่ด้วยก็หวังว่าจะมีสื่อในเรื่องครับ
แล้วค่ะด้วยความที่มันเป็นฟอร์มใหญ่ก็มีความละเอียดอ่อนละเอียดละอ่อนละเอียด มากน้อยแค่ไหน
มากเหมือนกันเพราะว่าอย่างบทเราก็แก้แล้วแก้อีกจนให้มันออกมาดีที่สุดจริงๆเพราะเราก็มี โอ้เขียนกันหลายท่านมากแล้วก็มี ระดับครูอาจารย์ในการตรวจบทอีกทีนึงเพราะเราค่อนข้างที่อยากจะให้มันละเอียดจริงๆอะเนาะแล้วก็เรื่องของ location อย่างที่บอกว่ามันสำคัญมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาที่จะเลือกพอสมควรแล้วก็อย่างประเทศตอนนี้คือยังอยากอุบไว้ก่อน อาจจะบอกไม่ก็อาจจะโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องขอทำการบ้านให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยเราลงทุนขนาดนี้แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้าง ก็ส่วนความละเอียดอื่นไม่ว่าจะเป็นการแสดงก็คิดว่าน้องๆอ่ะมีความพร้อมกันมากๆพอสมควรเพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์แบบว่าเก็บเกี่ยวมาโดยเฉพาะ ZeeNuNew แต่ว่าอย่างโทมัสก้องจิมมี่โอมครับผมก็คิดว่า เขาก็ได้การรับการเวิร์กช็อปอย่างดีครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าการเตรียมการหลายส่วนที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า take time มากอย่างที่ทุกคนเห็นแหละพอมันมีเวลาในการแบบเตรียมงานนะ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้เวลา
อย่างเรื่องเสื้อผ้าเนาะบางครั้งที่เรา fitting ไปแฟนก็แซวว่าโอ้โห
ใช่เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่ละเอียดมากเพราะว่าเราจาก pilot จนมาวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ ฟัง feedback ด้วยแล้ว ก็พยายามที่จะศึกษาเพิ่มเติมด้วยความที่แอนมารีเนี่ยหมายถึงว่าด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นประเทศสมมุติเนาะทุกอย่างมันเป็นการแบบแต่งขึ้นมาใหม่หมดดังนั้นจินตนาการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องพยายามหาตรงกลางของเราที่เรามองว่าอันเนี้ยมันออกมาโอเคที่สุดในแบบฉบับที่ ทีมงานทุกคนมองว่าเห็นพ้องตรงกันว่าอันเนี้ยมันถูกต้อง แต่ก็ถามว่ายากไหมก็ยากด้วยรายละเอียดของชุดโดยเฉพาะแบบตอนที่เข้าวังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะที่ทุกคนเห็นมันยังไม่แบบมันยังแค่เศษเสี้ยวเดียวจริงๆ
ตอนนี้เรากำลังกังวลอะไรอยู่
ก็ จริงๆการถ่ายทำเราว่าจะไม่สามารถแบบคาดเดาอุปสรรคต่างๆได้แหละก็กังวลว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาโดยที่เราแบบคาดเดาไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นแต่นอกนั้นก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสู้แล้วแหละเพราะเราก็ เขาเรียกว่าไงเป็นฤดูกาลของการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับก็ หลังคอนเสิร์ตของนิวคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าไงเตรียมใจกับสิ่งนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าต่อสู้ด้วยกัน
อันนี้เรียกว่าแจ้งให้ทราบหรือว่า
ใช่แต่รุ่นน้อง
ได้ ได้ครับพี่ออฟ
ได้ค่าแบบว่าจะทำอะไรความสุขต่อจากเนี้ย
ไม่แต่ก็ถ่ายทำไปอย่างมีความสุขใช่ไหม
จริงๆเห็นว่ามันมี part ของแต่ละคนจะต้องเล่นกีฬาต้องฟันดาบต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทั้งสามคู่เลยไหมคะต้อง
จริงๆ ถ้าในบทซีรีส์อะครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนครับผมอยากให้ติดตามเพราะว่าถ้าพูดไปจะ spoil แต่ว่ากีฬาครับก็ มีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะครับหมายถึงว่า ทุกคนอาจจะคิดว่ามีแต่ฟันดาบอะไรเงี้ยแต่เราก็มีอื่นๆเข้ามา เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความแบบ เขาเรียกว่าไงผมว่ามันครบรสขึ้นแล้วก็มีสมเหตุสมผลขึ้นในส่วนของ ซีรีส์
อันนี้แบบซีรีส์เร่งถ่ายแล้วหรือว่า
จริงๆอ่ะอยากคืออย่างที่บอกว่า plan เราก็อยากจะถ่ายเราก็อยาก on air ปีนี้แต่ว่า เออก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่าเราก็เดี๋ยวเราจะจริงๆเรา plan ไว้ ปลายปีจริงๆแต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทำไปแล้วแล้วมันแบบ มันจำเป็นมันยาก